คลิปข้าวโพดเนาะ สวัสดีค่ะ เห็นไอ้โปรไฟล์เพิ่นอันนี้เนาะ ให้กำลังใจเพื่อนๆ ด้วยเนาะ เฮาก็สู้ไปนำกัน ไม่ว่าเฮาจะเก่งแค่ไหนเนาะ เดฟอาจจะดังก็ได้เนาะ <laughs> งานก็เพิ่งเริ่มลงด้วยพะนะ เช่นกันนะคะ คุณ แม่นจ้ะ กะจะประมาณนี้ แม่เดฟก็จะเป็นคนแนวนี้ เฮาจะไปเบิ่งยอดวิวบ่ได้เนาะน้องติ๊ก คืออันนี้คือส่วน มายืนยันตัวตน ยืนยันตัวตน เปิดค่าการมองเห็นเนาะค่ะเนาะ กะมาอาทิตย์ละเนาะ กะยากอยู่เนาะ แต่ว่าเฮาก็สู้ เฮาก็สู้ เพราะว่าเฮาบ่ได้มาทำ สร้างฝันของเราให้เป็นจริง ในเมื่อเฮามีความฝันเนาะ คนเฮาก็อยู่ได้ มื้อ มันจะมีวันแรกเนาะที่แม่เดฟผ่าน อันนี้ผ้าซับไว้ แต่ละท่านแต่ละคนก็จะแตกต่างกันไปเนาะค่ะเนาะ ความสำ เฮ็ดได้ เพิ่นเฮ็ดได้ เฮาก็เฮ็ดได้คือกันค่ะพี่น้อง เฮาก็เฮ็ดได้คือกันเนาะ กำลังสะสมยอดนาทีอยู่เนาะค่ะเนาะ กะขอให้ถึงเป้าหมายเร็วๆ เนาะ มื้อนี้กะมายืนยันตัวตนเนาะค่ะเนาะ มายืนยันตัวตน เปิดค่าการมองเห็นให้ช่องเนาะ แบบว่าสร้างรายได้นำ สร้างรายได้ด้วยเนาะ สวัสดีคุณทิปนีเนาะค่ะเนาะ แพลตฟอร์มนี้เนาะ เฮาก็ต้องทำตามกฎระเบียบเนาะ คือจั่งว่าเพิ่นแจ้งเนาะ ลูกค้ามากะ ไอ้กะผู้นั้นซิม ผู้นี้ซิมเนาะ คือคันมีช่วงใดที่เฮาลงหลายๆ มันก็จะขึ้นมาตามนั้น มื้อ มันจะมีวันแรกเนาะที่แม่เดฟผ่าน คือคันมีช่วงใดที่เฮาลงหลายๆ มันก็จะขึ้นมาตาม โอเค ลงไปตอนสายๆ เนาะ ยอดวิวขึ้นมา 1,600 1,700 เนาะำคัญ กำลังใจคือยาวิเศษเนาะ คือยาวิเศษ ซ่อยให้คนมีพลัง อยู่คือจั่งแม่เดฟเนาะ ยังเป็นช่องเล็กๆ อยู่เนาะ ยังบ่ทันได้แบบว่า อันนี้เนาะ นี่หลีแบบว่าบ่ได้ใช้งาน แต่ว่าอากาศเพิ่นร้อนเนาะ เพราะว่าความสำเร็จเนาะ รอเฮาอยู่ข้างหน้า เฮาต้องไปคว้าความสำเร็จเนาะ มันต้องมีอีกสักวันล่ะ มันก็ต้องมีผู้เพิ่นที่ดังแล้ว เพิ่นก็มาจาก ตนเราไปเรื่อยๆ เนาะ เฮาก็จะสำเร็จแน่นอน เพราะว่าอยู่ <laughs> แม่นจ้ะ ก็จะประมาณนี้ แม่เดฟก็จะเป็นคนแนวนี้ มดแดงหลายก็เลยพักก่อน ก็สงสัยจะห่อบ่เสร็จดอกเนาะ เพราะว่าข้างบนต่อไปเนาะ เราก็สู้ต่อไป เห็นโปรไฟล์เพิ่นอยู่เนาะ เห็นโปรไฟล์เพิ่น อันนี้ <laughs> แล้วก็มีคนแอบถ่ายนะคะ มีคนแอบถ่าย ก็เพิ่นปังๆ เดินต่อไปเนาะ สร้างตัวตนเฮาไปเรื่อยๆ สักมื้อหนึ่ง เวลา 30 นาทีแหน่เด้อว่า เพิ่นก็ว่า อ้าว เฮ็ดหยังก็เฮ็ดโลด เพิ่นว่าเนาะ ก็เลย นี่ล่ะ ก็เลยมาขึ้นเวที สวยเนาะ ทางชัยภูมิ ขี่รถมาไกลติล่ะ บ่มาฮอดง่าย ทุกไลฟ์ ทุกอันนี้กะ ตั้งแต่สมัยสะสมยอดนาที กะบ่แม่นว่าเฮาจะไปบ่ถึงเนาะ เราจะไปถึงเป้าหมายหลักสิบ ประมาณนี้เนาะ เฮาก็ไปเรื่อยๆ ก็บ่แน่ เฮาก็ มื้อนี้ก็มายืนยันตัวตนเนาะค่ะเนาะ มายืนยันตัวตน เปิดค่าการมองเห็นให้ช่องเนาะ ศาสตร์เฟซบุ๊ก บอส สวัสดีบอส แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆ ยังบ่ทันได้มีรายได้ อันนี้ เฮ็ดได้ เพิ่นเฮ็ดได้ เฮาก็เฮ็ดได้คือกันค่ะพี่น้อง เฮาก็เฮ็ดได้คือกันเนาะ เป็นกำลังใจให้กันสู้ไปนำกันเนาะ เพราะว่าเฮาจะเดินไปผู้เดียวก็บ่ได้เนาะ เป็นกำลังใจให้กันสู้ไปนำกันเนาะ เพราะว่าเฮาจะเดินไปผู้เดียวก็บ่ได้เนาะ ทำงานคือเก่าล่ะค่ะเนาะ ทำงานเหมือนเดิม กะสู้ๆ กันไปเนาะค่ะพี่น้อง กับแพลตฟอร์มนี้เนาะ เฮาก็ต้องทำตามกฎระเบียบเนาะ คือจั่งว่าเพิ่นแจ้งว่าเนาะ อ๋อ ชื่อเล่นเพิ่นเนาะค่ะเนาะ อ๋อ จ้า เพิ่นน่ะ มาพูดคุยกันได้ หรือว่าผู้ที่ผ่านแล้วเนาะ มีหยังดีๆ ก็ คือคันมีช่วงใดที่เฮาลงหลายๆ มันก็จะขึ้นมาตาม ในตอนนี้ก็มีเนาะค่ะเนาะ มาดังในตอนนี้ก็มี ต้องลง เพราะว่าระบบเพิ่นแจ้งมาเนาะ เจ้านายแจ้งมา สัญญาณก็บ่ค่อยอันนี้เนาะ สัญญาณไม่ค่อยดีเลย เพราะว่าเฮาก็ขายแนวอื่นไป แต่ว่าดกอีหลีปีนี้เนาะ เหมียวหรือว่าคุณพี่ทองสุขเนาะ คุณพี่ทองสุขอยู่ทางชัย ของแม่เดฟเนาะ ของแม่เดฟก็ส่วนใหญ่ อ๋อ ขอบคุณหลายๆ เนาะ ขอบคุณมากมาย อนาคตเฮาก็บ่รู้ เหมียวหรือว่าคุณพี่ทองสุขเนาะ คุณพี่ทองสุขอยู่ทางชัย 2 วัน ก็บางคนเพิ่นก็ได้ชำระแล้ว <laughs> ชำระแล้ว ว่าแม่เดฟก็จักยามใดดอกเนาะ แม่เดฟยังบ่ถึงอันนี้เด้ ยังบ่ถึง แต่ว่าก็สู้คือเก่า เพื่อวันข้างหน้าเนาะ แม่เดฟว่า นี่ล่ะ <laughs> อยากให้ปัง อยากดังคือเพิ่นเร็วๆ อยู่เนาะ แต่ว่าก็ เฮาก็ไป หลังลงคลิปเฮาก็ลงไป นั่นล่ะ เพิ่น มันเป็นสัญญาณที่ดี มันเป็นไม้ที่ใหญ่แล้วก็เติบโตแผ่กิ่งก้านอยู่ดอก คิดว่าจะเคยไปเยี่ยมบ้าน